สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในมื้อวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศนะคะก็สิเห็นว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะยังคงมีกำลังค่อนข้างแห้งนะคะลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานล่างของเฮานะคะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างของเฮาในมื้อนี้นะคะก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนมากก็สิเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีและจังหวัดนครราชสีมาค่ะลมยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะในบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะในมื้ออื่นเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะดูแลเมืองแย่งรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ประกอบกับนะคะระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในช่วงบ่ายสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน